สบายด
สบายีดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ
มาປ່ອຍນໍ້າໃສ່ນານ້ອງແນ່ເດີມື້ນີ້ເນາະ
มื้อนี้กะตอนเป็นตอนแลงๆเนาะเฮาก็สิมาปล่อยน้ำออกจากนาข้าวพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้นาข้าวเฮานะสุกพอเกี่ยวแล้วเนาะ
โดย
มื้ออื่นเช้านี้เฮาก็สิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วรับสมัครเนื้อคู่ซะพี่น้องมาปล่อยนาออกจากน้ำเนาะคือว่าหั้นแหละเฮานะ
มาไป ປ່ອຍນໍ້າອອกຈາກນາ
เออมาปล่อยน้ำจากนา คือว่าเฮานะพี่น้อง แม่เพิ่นน่ะบ่ให้เอา หาเนื้อคู่แล้วเดะ
แม่น่ะบอกให้เอาเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่เราบ่ให้เอาแล้ว
อือ
เพราะว่าหยังคือตอนนี้หาไดเฮาเพไดไดน้ำนะเพ และแม่เพิ่นว่าว่าโอ้ยอยากได้ผู้สอนผู้ชายเด้ปานใดลูกสิเอาผัวพี่น้องแม่เพิ่นเว้าแนวนี้น้องโตเกียวก็บ่ฮู้แนวสิว่าอึ้งกระโหน่งน้อย เพิ่นว่าว่าอยากได้มาซอยเด้ แบบว่าอิหยังเพอิหยังพังก็สิให้มีผู้ซ่อมหั้นนะมีผู้แปลงให้เนาะ
แม่น โดย
มีแต่พี่ชายผู้เดียวพี่น้องบ่าวอ้ายเพิ่นก็กำลังสิไปอั่นหาลูกสาวอยู่ไทยแล้วเนาะก็บ่มีคนเฮ็ดบัดนี้พี่น้องน้ำก็บ่มีใช้เฮาก็ได้ขนน้ำแต่นาแต่อั่นแต่ที่ว่าเฮาเจาะใหม่นี่นะเมื่อเรือนพี่สาวเนาะเมื่อใช้อยู่พุ้นได้ขนเมื่อเพราะว่าอยู่พุ้นบ่มีน้ำใช้บ่มีคนซ่อมพี่น้องก็อยากได้อยู่เนาะคนที่ว่ามาช่วยสู้เฮาหั้นนะ
แม่น เอ้าแม่จริงจังแล้วเด้อบัดนี้เด้อแม่
ที่ว่า แม่เพิ่นอยากได้นะพี่น้องก็บ่ติเพิ่นได้แม่เพิ่นก็เฒ่าแก่แล้วพี่น้องก็อยากได้ลูกเขย
แต่อุ้มหลานพร้อมเพราะว่าหลานมีแต่คนไทย
หาเนื้อคู่ให้ได้ก่อนอย่าพาเว้าถึงหลาน <laughs>
หลานเพิ่นก็อยากได้พี่น้องเอ้ย
แม่นก็เข้าใจเพิ่นอยู่เนาะผู้เฒ่านะพี่น้องเพิ่นก็เหงาเนาะอยู่ผู้เดียวผัดว่าแบบว่าเวลาเราไปถ่ายคลิปนะแม่ว่าสิอยู่ผู้เดียวเป็นตาสงสารเพิ่นได้พี่น้อง
แม่น
บางเทื่อก็อยู่กับสาวสุกบางเทื่อก็อยู่กับบ่าวอ้ายแบบนี้นะอยู่บ่ครบทีมจักเทื่อเพราะว่าเราต้องถ่ายคลิปแล้วก็ไปหั้นไปนี่ก่อนที่ว่าเราสิเดินทางไปถ่ายคลิปบ่อนหั้นบ่อนนี่นะพี่น้องบ่แม่นว่าเรามีเงินหลายคือเพิ่นเว้าเนาะว่าโอ๊ยมีตังค์เยอะเนาะเห็นไปเที่ยวอะนะบ่เนาะ
โดย
คือครอบครัวเราน่ะเฮ็ดช่อง YouTube สามช่องแล้วเนาะก็ย้านแบบว่าซ้ำกันและย้าน เอฟ ซี เพิ่นเบื่อว่าเราย่างไปนำเว้าไปนำได้บ่ย้าน เอฟ ซี เพิ่นเบื่อเราก็เลยว่าพยายามออกถ่ายนอกสถานที่แน่แล้วก็ถ่ายอยู่ในบ้านในเรือนเราแน่ถ่ายธรรมชาติวิถีชีวิตเนาะอันนี้ก็เสียมเตรียมไปปล่อยน้ำนาพี่น้องข้าวเฮานะอันนี้นะพันธุ์ใหม่นะลูกเนาะพันธุ์สูงเพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังเกาะ
พันอีก้อม
พันธุ์อีกอมพี่น้องแม่เพิ่นเอาพันธุ์นี้นะสึกใจน้องโตเกียวเนาะเพราะว่าเฮาเป็นคนสูงสูงร้อยหกสิบนี่กะพอดีเกี่ยวข้าวส่ำนี้นะมันเป็นข้าวสูง
โอ๊ยร้อน โดย
มันจะบ่เจ็บแอวพี่น้อง
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง สูงสูง
ข้าวสูงแฮง
สูงส่ำเราเลย
กำลังออกห่วงได้นี่พี่น้องข้าวนี่คักเนาะเพราะว่าฝนตกหลายแล้วน้ำในนาข้าวมันยังมีอยู่
สวยมาก
เฮาก็เลยสิมาปล่อยออกเพราะว่าเฮาสิได้เกี่ยวข้าวแล้ว
พากันตื่นดึกลุกเช้ามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้บัดนี้เนาะ
มื้ออื่นที่ตื่นแต่เช้ามาเกี่ยวข้าวพี่น้อง แล้วก็ถ้าติดตามชมเด้อว่าสิมีไผแหน่มาเกี่ยวข้าวซอยเฮามื้ออื่นเนาะอาจสิมีลูกเขยหรือว่ามีผู้บ่าวมาเกี่ยวซอยบ่มื้ออื่นนี้
ติดตามรับชมเลย
รอติดตามรับดูชม
ชมดู
รับชม
ข้าวงามอีหลีว่างนี้
ยามแลงเลาะคักๆมื้อนั้นน่ะหมอกออกเนาะงามงามมื้อน่ะเนาะแต่ว่าหมอกทั้งหมอกทั้งฝนแม่นทั้งหมอกทั้งฝนพี่น้องป้อบรรยากาศดีเนาะยามแลงเนาะบ่ฮ้อน
แม่น มื้อที่เรามาแต่ปากเซหั้นบ่
แต่ว่ามื้อเว้นนี่ฮ้อนฮ้อนเนาะนุ่งเนาะ
แม่น
ผมสวยเนาะ
อ้าวยืดเคราตินเนาะ
ผมทรงใหม่
<laughs> มาแต่ปากเซน้ำเพิ่นดีขนาดเลย มาปุ๊บผมยาวปั๊บเลย
<laughs> ไปปักเซมาแบบผมยาวเลยหนุ่งน้อยเพิ่นนี่เข่างามงามพี่น้องสูงคัก
แม่น ขอให้ฝนหยุดอีหลีเด้อ เพราะว่าเราหะ เอาไปไสละ
เพราะว่าเฮาสิเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องฝนแม่เพิ่นขอฝนสาธุว่ะพี่น้องมื้ออื่นนะฝนอย่าพาตกเด้ออย่าพาตกซะจักห้ามื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง
<laughs> โตเกียว
ฮะ
มื้อที่ฝนตกแรงๆอะนะ แม่เพิ่นปักหัวตีนไก่
<laughs> ปัง
<laughs> ทำอิฐแล้วว่า วะแม่หันปักหัวตีนไข่แม่เห็นมืดมาวะ
เออ
มืดมาแล้วพัดแจ้งไปแจ้งแบบมาตกหนักอีกบัดนี้มื้อมาพายุเข้าพี่น้อง
แหงปักพะแหงตกแหง
อย่าหาทำเด้อวะ
อย่าหาทำอย่าน้ำท่วมเนาะข้าวอีก้อมังเม็ดกลมๆค่ะว่าน้องน้อยเอามาจากบ้านประธานเนาะ
แม่น เพิ่นว่าข้าวพันธุ์นี้อะเฮ็ดน้อยก็ได้หลาย
เออมันดกพี่น้องเห็นอันนี้นี่อันเอ้ยสีนี่ที่ว่าหงสีเฮาไปเอาแกะพาพี่น้องเข้าพันนี่แหละเพิ่นเฮ็ดนะเม็ดมาเม็ดหาบ่อยากให้เว้าเลย
อืม แม่น
แบบว่าใส่หลายอยู่กอหนึ่งนะห่วงหนึ่งนะเม็ดหลายแฮงเนาะไปย่างไปนำป้าพี่น้องเอ้ยปีนี้ได้เกี่ยวข้าวก่อนหมู่จักสิดีใจหรือว่าบ่ดีใจนกพี่น้องแต่ว่าอันข้าวแถวนี้ค่ะเริ่มออกแล้วเฮาหาได้เกี่ยวก่อนหมู่ข้าวดอ
โอเค ไป
ก็ดีคือกันได้ได้เกี่ยวข้าวก่อนเพราะว่าหยังเพราะว่าข้าวกินเฮาเบิดแล้วพี่น้องเฮาได้อัน
อืม รำก็บ่มี
ยืมข้าวยืมข้าวอันหมู่แม่เนาะมากินที่ว่าอันยายท่านะพี่น้องสามสอบแม่เพิ่นเว้าเนาะ
อืม
แบบยืมมากินแล้วก็เวลาเกี่ยวข้าวแล้วปั่นข้าวแล้วเฮาก็คืนเพิ่นเอาข้าวนี่แหละข้าวใหม่เฮานี่คืนให้เพิ่น
แม่น
อืมเพิ่นก็ได้กินข้าวใหม่นะแบบหมู่กันเด้เพิ่นเป็นหมู่กันพี่น้องนกเต็มเลยใจอยากเกี่ยวมื้ออื่นให้แล้วเนาะประมาณสิบไร่ฮอดบ่นกน้อย
ฮอด
สิมาปล่อยน้ำออกก่อนพี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวน้องโตเกียวอันมั่นอยู่ได้พี่น้องดุอยู่ขยันขยันกว่าดำนาเนาะเออเออป้าหมดแดงไผ่นี่นี่พี่น้องน้ำเดี๋ยวสิลองอย่างเบิ่งเด้อป้าโถทำนี้แหละเพิ่นสิไหลบ่เนาะเบิ่งขุดก่อน
ไหลไหล ข้าวเราก็แก่คักแล้ว เราสิฟ้าวเกี่ยว
เบิ่งไหมเบิ่งเม็ดข้าวนะพี่น้อง
ฟ้าวเก็บ
นกกระทืบแม่เพิ่นว่า
อืม
<laughs> มันดำนะนกกระทืบพี่น้อง
ก็บ่อยากงามปานใดเนาะ
แม่น
ได้บ่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย
แต่ว่า อันนี้เนี่ยบ่แม่นพันธุ์อีกอมเด้อข้าวดอพี่น้องตัวนี้มันจะบ่สูงส่ำข้าวพันธุ์อีกอม ตัวอีกอมนี่สิยังงามคักหญ้าสิขึ้นบ่ถึงเพิ่นนะ
ปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่
ปล่อยน้ำออกจากนาอันนี้นะ
นาเข้าแหละพี่น้องเอ้ย
ขำๆเนาะ
อย่าคิดลึกนะ
เฮาอันเฮาได้เกี่ยวก่อนออกพรรษาก็ดีคือกันได้เพราะว่าจังได้ไปเที่ยวงานออกพรรษาพี่น้องสิพาแม่เพิ่นไปพังเบิ่งว่าแม่เพิ่นสิว่าแนวใดอยากพาเพิ่นไปเปิดหูเปิดตาแน่เนาะบางทีเพิ่นก็ว่าว่าถ้าบ้านแล้วจังไปบางทีก็ออกพรรษานะโอ้ยพี่น้องเอ้ยใจใจเฮ็ดเวียกเนาะมันสิค่ำ
น้ำเข้าหน้าน้องแล้วได้บาดนี้เลยเนาะคันเราปล่อยใส่หน้าตัวนี้ให้งาม
แม่นผู้ใดเนาะว่าสิมาเกี่ยวข้าวซอยน้องโตเกียวมาเด้อพี่น้องข้าวสุกล่ะ
เนาะ เฮายังจื้ออยู่ได้คอมเมนต์เนาะโตเกียวเพิ่นว่าปีหน้าสิมาซอยเกี่ยวข้าวว่าซั่น
แม่น ไหลคักขนาดเลยเบิ่งไหมเพราะว่าน้ำหลายได้ไห้นี่นะ
ปาโธ่
ไหลเบิดคืนนี่ก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลย
อย่าลืมเปิดคลิปนี้ให้แม่ย่าเบิ่งเด้อพี่น้องเผื่อเพิ่นมักได้ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้อัน
มาปล่อยน้ำ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะ
เนาะยามดำลูกไผ่ก็ดำเอง เกี่ยวก็เกี่ยวเองมานี่ ตีก็ตีเอง โอ้โธ่
ขาดแต่คนซอย
เอาเนาะ
ได้เนาะไป
ได้ได้ได้
ไปให้อื่นมานี่ไปให้นี้ก่อนอย่าหลงอย่าหลงให้
โอเค
ให้ถัดไปเลย
เหลืองอร่ามเลย
เหลืองได้ให้นี่แม่เพิ่นปล่อยบ่ไผปล่อย
นงน้อยเอง
มันไหลบ่คักให้บ่นี่เราต้องขุดเทิงไปอีกเพราะว่ามันจังแห้งคัก
เปลี่ยนกันปล่อยบัดนี้ใส่น้อคันนาใหญ่เนาะโตเกียว
อันนี้คันนาใหญ่ๆพี่น้อง
วันนี้แหละ
ปานเสียหญ้าเนาะ
เสียหญ้า
คันนาใหญ่
เสียหญ้า อั่น คันนาให้แม่แม่ย่า
เสียงนกแจ้วแจ้วแจ้วอยู่ ดีได้เพราะว่าบ่สุกพร้อมกันนาเฮาคันสุกพร้อมกันเกี่ยวบ่ทัน
เนาะ
แม่น หุ่นไล่กาทำไมต้องกางแขน
รอแฟนกลับมาไง
ก็เพราะว่ารอแฟน รอเนื้อคู่ไง ก่อนมึงก่อนอันหนึ่งสองสาม มารวยลูก มารวยลูก มารวยน่ะเป็นหมาพันธุ์ปอมๆกลายพันธุ์พี่น้อง
อืม
หมากลายพันธุ์ แม่เพิ่นว่าว่าเฒ่าแล้วมารวยน่ะใช่ไหม ใช่ไหมมารวย หืม
บางคนมันก็สิคิดว่าเราหั้น
หืม
โอ้ย เฮ็ดคลิปอยากได้ผัวว่าซั้นพี่น้อง ไผสิบ่อยากได้เนาะโตเกียว
อยากได้ได้พี่น้องเฮาน่ะบ่บ่สามารถอยู่คนเดียวได้ตลอดชีวิตเฮาจักมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องมีเฮาก็ต้องหา
ถ้าว่า ถ้าว่าเจอคนที่ดีพร้อมเนาะ แล้วก็เข้าใจเรา เราก็เอาอีหลีหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม อายุก็ซาวปลายละ
แม่แฮ่งย้านบ่เอาพี่น้องย้านบ่เอาผัว
ป๊า มื้อนี้เว้าคักอีหลี
ย้านลูกได้อยู่ผู้เดียว แบบเฒ่ามาไผสิเลี้ยงเพิ่นเว้านะไผสิอยู่นำไผบ่มีผัวบ่มีลูกบ่มีเต้ายากได้เพิ่นเว้านะ
อืม
ไผสิเบิ่งดูแลยามเจ็บไข้ยามแบบว่า เจ็บเป็นเอ็นอุ่นนะ
เอา ให้สาวสุกโตเกียวเอาก่อนเด้อบัดนี้
ให้สาวสุกเอาก่อนพี่น้องจักเพิ่นเจอเนื้อคู่หรือยัง แต่ว่าเฮาก็ หาไปนะพี่น้อง
โอ้ย บ่แม่นเรื่องง่าย
ถ้าถึงเวลาเฮาก็เฮาก็มีดอกไปเนื้อคู่แต่ว่ามันอาจสิยังบ่ถึงเวลา ยัง เนาะ
เนาะ
อืม
โอเค กายหั้นแหละ น้องน้อยได้มาปล่อยอ้อยตั้งแต่ ตอนง่ายพ่อพี่น้อง เฮามามาปล่อยแต่สองไร่นี้
เสือ
บรรยากาศยามแลงก็ดีอยู่ เอ้า เก็บเหือเก็บแฮง
ฮ้อนเนาะ
เก็บเหือเก็บแฮงกินข้าวกินน้ำไว้มาเกี่ยวข้าวมื้ออื่นเช้า
มื้ออื่นนี่สิตื่นประมาณตีสี่ตีห้าพี่น้องมาเกี่ยวข้าวเพราะว่าหยัง ได้บรรยากาศแล้วก็บ่ฮ้อนเฮ็ดเวียกบ่เมื่อยแดดบ่ออกค่ะ คันแดดออกแล้วฮ้อนเนาะ
อืม
เฮาสิตื่นแต่เช้าจั่งได้เวียกเนาะพี่น้อง
อัน ได้ยินข่าวว่าบ่าวอ้ายกับสาวสุกเพิ่นสิไปหาน้องขอนข้าวเนาะ เฮาก็ใจจดใจจ่ออยากเบิ่งคลิปน้องขอนข้าว
แต่ถ้าเบิ่งคลิปพี่น้องการเฮ็ดคลิปนี่ก็ดีเดะเพราะว่าหยัง ได้เบิ่งเป็นความทรงจำเฮาบัดเฮาเฒ่าเฮาแก่ไป แล้วก็บัดน้องคนข้าวใหญ่เพิ่นก็สิได้เห็นเจ้าของเนาะเห็นตัวเองตอนยังน้อยเฮาก็ฮักแพงเพิ่นหั้นน่ะพี่น้องเพิ่นจั่งแบบว่า บ่ลืมเฮาเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ไปหาเพิ่นดุ แต่ว่าที่แน่ๆนะซื้อชุดให้เพิ่นมื้อนั้นน่ะพี่น้องสองชุดชุดก็เป็นชุดเพิ่นลดราคาโปร บ่แพงเนาะเฮาก็เลยซื้อให้เพิ่นแล้วก็เฮาก็บ่หลายแน่
โดย
มันก็ซื้อให้เพิ่นนะโอ้ยแพงพี่น้องแพงเพิ่นเนาะหลานก็มีแต่หลานอยู่ไทยบ่มีหลานอยู่ใกล้ชิดจักคนพอสิได้กอดแพงเนาะพอสิได้แพง
อืม
แม่เพิ่นก็อยากได้แล้วบาดนี้พี่น้องเฮ็ดจั่งใดน้อน้องโตเกียวคิดหนักเลยพี่น้องเอ้ย
กินข้าวอิ่มแล้วเพิ่นก็เว้าขึ้นมาเนาะ
กินข้าวแล้วก็เพิ่นก็นั่งในพาข้าวเนาะเพิ่นกินตามหลังกินอิ่มตามหลังหมู่เด้เพิ่นก็นั่งเว้าหั้นเว้านี่นะพี่น้องแล้วก็เกี่ยวมาเรื่องนี้สุดท้ายมื้อนี้ก็มาฮอดพี่น้องมื้อที่แม่อยากได้ลูกเขยแล้ว
สงสัย สงสัย อั่น เพิ่นเว้าลอยลอยแล้วให้มันตำหูเรา
แม่นให้เอาใจใส่นะเพิ่นแบบว่าแม่ว่านะเพิ่นสิบ่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นผู้นั้นเด้อลูกต้องเอาคนมีเงินบ่ต้องเอาคนรวยๆบ่เด้อพี่น้องแล้วแต่ลูกคะแนนเอาว่าเขามักฮักเรา
รักแพง
เขาดีกับเราฮักแพงเราครอบฮักครอบครัวเราหั้นนะบ่รังเกียจครอบครัวเราก็ถือว่า
อายุไม่ใช่ปัญหา
ถ้าว่าบ่รังเกียจครอบครัวเราก็ถือว่าหั้นนะดีไปกันได้
ดีคัก หน้าตาไม่สำคัญ
คะแนนมักกันละพอเพิ่นว่า
ทางหลังพู้นฟ้าเหลื่อมเด้อโตเกียวเว้ย
ป้านว่าฝนสิตกมาอีกแล้วบ่อย่าฟ้าวตกเด้อมื้ออื่นสิเกี่ยวข้าวพี่น้อง
หรือว่า อืมคะแนนอย่าให้แม่หวาปักหัวตะไคร้ก็พอ
<laughs> ย้านน้ำท่วม แม่ว่าเว้าหยอกบ่จ๊ะแม่ว่าเพิ่นมักเว้าหยอกลูกแต่ว่าแล้วก็มักสอนลูกพี่น้องทางอ้อม
อืม
มักสอนเรื่องหั้นเรื่องนี้ให้รู้เท่าถึงการให้รู้ทันคนจั่งซั้นจั่งซี้เราก็แล้วก็สอนบ่ให้นินทาว่าร้ายผู้ใดพี่น้องเป็นคนแล้วให้เป็นคนดีๆหมั่นถือศีลภาวนาถือว่าเราก็ยอมรับเลยว่าแม่หวาน่ะสอนลูกดีพี่น้อง
ดี
แบบว่าเราน่ะเป็นคนแบบบ่บ่ค่อยสิเว้านินทาผู้ใดนะแม่เพิ่นสอนมาแล้วก็เวลาแนมคนห้ามแนมแนมจนเขาอายแล้วก็ห้ามเว้าใส่เขาแล้วก็แนมเขาหั้นนะพี่น้องห้ามเด็ดขาดเลยเขาสิซังเนาะ
บ่เว้า คือซุมื้อนี้หั้นนะ เราก็อยู่แต่ครอบครัวเราเนาะเฮ็ดแต่คลิปบ่ได้
แม่น บ่ได้สุงสิงกับไผเลยพี่น้อง
อืม แม่น
แบบหมู่คู่ก็เพิ่นมีครอบครัวแล้วแล้วก็เพิ่นไปทำงานไทยว้าเริ่มอยากมืดแล้วนี่ค่ะมาปรับแสงขึ้นไปทำงานไทยเราก็บ่ได้มีหมู่นี่แหละหมู่ก็สองคนสามคนกับสาวสุกหมู่แล้วก็แม่แม่หวาแม่หวาก็มีหมู่ก็ยายทาพี่น้อง
เท่านั้น
เท่านั้นแหละแล้วก็หมู่ในหมู่บ้านเราก็เนาะก็มีความสุขได้พี่น้องแบบนี้นะเราอยู่แบบนี้ก็มีความสุขดี
เรา มีแต่ว่า
บ่ได้สุงสิงกับไผ
ลงไปพบปะผู้คนก็คือในวันศีล
แม่นวันศีลแล้วเขาเจ้าสิเห็นซุมเราคือสิเว้าว่าคนในหมู่บ้านเรานะพี่น้องสิเว้าสู่ฟังเพิ่นแต่งงานเกือบเบิดแล้วเดะ
อืม
แบบน้อยอายุยังน้อยกว่าน้องโตเกียวน้อยกว่าน้องน้อยเนาะเพิ่นเอาแต่งงานกันเบิดแล้วแล้วก็อายุส่ำเรานี่ก็บ่มีมีแต่เรายังสามคนเนาะน้องน้อยสาวสุกโตเกียวเพิ่นก็สะออนได้ว่าเราน่ะคือยังบ่แต่งงานบ่เอาผัวนะพี่น้องเพิ่นเว้าได้น้องโตเกียวบางเทื่อเพิ่นถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาผัวน้องโตเกียวว่ายังบ่ถึงเวลาว่าซั้นว่านะอันยังบ่มีเนื้อคู่บ่เนื้อคู่ยังบ่มาฮอดนะประมาณนี้
โดย บ่เชื่อ บ่ บ่เชื่อมาสืบเบิ่งพี่น้อง เราโสด โสดอีหลี
แม่น
ถามชาวบ้านก็น่าจะรู้เนาะว่าผู้ใดน้อโสดบ้านนี้เขาก็สิซี้มาเรือนเราเลย
คันถ้าว่าเฮาน่ะมีข่าวดีเนาะสมมุติว่ามีข่าวดีว่าไผคนใดคนหนึ่งในสามคนนี่สิแต่งงานพี่น้องคนในหมู่บ้านนี้คือสิดีใจบ่แม่นแบบเพิ่นคือสิอยากเห็นว่าเนื้อคู่เฮานะผู้บ่าวเฮานะผู้สิมาเป็นเนื้อคู่เฮานะหน้าตาสิเป็นแบบใดน้อนะคือน้องโตเกียวผอมลงนี่นะพี่น้องคนข้างบ้านนะเพิ่นมาหางัวเพิ่นเลยว่าว่า
อืม
อันโอ้ยผอมแท้ตะกี้หาอวบๆแล้วงามเพิ่นว่านะเอาเพิ่มน้ำหนักอีกเด้อเพิ่นว่านะพี่น้อง
โอ้ย
อืมเพิ่นบอกน้องโตเกียวเนาะน้องโตเกียวก็เริ่มมาน้ำหนักขึ้นพี่น้องแบบว่าเฮาพยายามกินข้าวกินน้ำมาแล้วพยายามบ่คิดหลายพยายามเรื่องที่มันเป็นแบบเรื่องลบๆหั้นนะเฮาก็สิพยายามบ่คิดบ่คิดเรื่องลบๆคิดบวกๆเอาไว้แม่นมีคนฮักก็ต้องมีคนซังคิดไว้แต่ส่ำนั้นแล้วก็พอพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆคือ
อืม ดีแล้ว
เอฟ ซี สาวลาวเซโนเนาะเพิ่นฮักแพงเฮาส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้องสำหรับ
แม่น
สำหรับครอบครัวเฮาหั้นนะแม่น
ดีใจ
ดีใจที่ว่าเฮาได้มาเฮ็ดคลิปให้เพิ่นได้รับชมวิถีชีวิตของคนลาวพี่น้องแบบว่าการเป็นอยู่ครอบครัวเฮาที่ว่าอบอุ่นเพิ่นว่าถ้ามีพ่อให้อบอุ่นกว่านี้
อืม
อืมแต่ว่าก็เฮ็ดเอาใดเฮาฝืนโชคชะตาบ่ได้พี่น้องก็คิดเอาส่ำนั้นเนาะก็อืมน้องน้อยเว้าน้อยกว่าน้องโตเกียวอีกมื้อนี้
โดย อากาศเริ่มค่ำลงค่ำลงแล้ว
มืดมืดคือหลือเนี่ยจ้องยืนดู <laughs> ขอโทษพี่น้องหุ่นไลกานะ
เราสิได้ อืม วันนี้เราก็สิได้ไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำพักผ่อนแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแถวบ้านนอกเราน่ะบ่ได้พากันนอนดึกเนาะประมาณแปดเก้าโมงนี่ก็นอนแล้ว
สองทุ่มนี่คือเงียบแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามและขอขอบคุญขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาสบายด
โดยสีบายดีเด้อบ๊ายบาย
เจอกันคลิปเกี่ยวข้าวเด้อ
อย่าลืมติดตามชมเด้อสิมาเกี่ยวข้าวให้เบิ่ง <laughs>